มา มาเร็ว
ไม่มีน้ำแดกนะเว้ย
<laughs> น้ำแข็ง มา มาเร็ว โอเคเก่ง มามาอองฟองมาเร็ว อองฟองมาเร็ว ตามน้องมา ขุนเดชมันไปนู่นแล้ว มันวิ่งลงน้ำแล้วอะ
มา
เออ
มา อันนี้